เรื่องราววันนี้นะเป็นพื้นที่ใหญ่อย่างที่บอกแต่ผมขอสรุปเป็นบ้านๆก่อนละกันในเรื่องของบ้านของคุณพาเนี่ยกับเรื่องที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือจะเกิดเรื่องราวต่างๆทุกเดือนมกราคมปลายมกราต้นกุมภาหรือช่วงกุมภาเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก
ใช่
อะไรฮะอาจารย์เต้
คือถ้าถ้าในมุมมองวิชาการของผมก็คือหนึ่งดวงคนองศาบ้าน
อ่า ครับ
พื้นที่ชัยภูมิเกี่ยวข้องหมด
อืม ครับผม
เพราะว่าด้วยองศาที่มันตกล่องเนี่ยอย่างที่บอกครับดวงวิญญาณต่างๆหรือของต่างๆเนี่ยเหมือนเขาได้บัตรผ่านพิเศษ
อืม ครับ
ที่จะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้
อืม
และยิ่งเราไม่ได้สลายพลังเหล่านั้น
ครับ อือฮึ
มันก็ยิ่งส่งอิทธิพลกับคนที่อยู่ในบ้าน
ครับ
ตามแต่ที่มันจะสามารถทำได้
อ่าฮะ
ใครที่ไม่มีครูบาอาจารย์ใครที่ ผิดศีลผิดธรรมจนถึงขีดของเขาอ่ะ
ครับ
ก็เรียกว่ากูเด็ดได้ทีละตัวเลย
อือฮึ
อืม
อันนี้เนี่ยก็คือเกิดจากองศาบ้านที่ผิด
ผิด
ตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งอยู่เนี่ยผิดหมดแม้กระทั่งห้อง
ผิด ห้อง
ประตู
ถูก
ผิดหมดเลย
ผิดหมดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสั่งให้ผิดด้วยพื้นที่
ใช่ พื้นที่
หรือด้วยสิ่งที่ดวงของเรา
ใช่
ผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าดวงนะเพราะว่ามันมันดูมันดูจับต้องยาก
จับต้องไม่ได้ถูกต้องครับ
แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เป็นอย่างนั้น
ตามหลักตามหลักที่เขาเรียกอะไรโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็ดูได้หมดว่าเฮ้ยเนี่ยมันผิด
ศาสตร์วิชา
ดวงมันไม่ได้ดวงมันไม่ถูกดวงมันไม่ใช่
ใช่
คราวนี้เนี่ยในเรื่องของสิ่งที่ขับเคลื่อนทั้งหมดก็คือดวงพลังงานดวงวิญญาณผมใช้คำว่าพลังงานดวงวิญญาณละกันพลังงานที่เกิดตั้งแต่เห็นมา ผู้ชายตัวใหญ่ ที่
อืม
พูดตลอดว่าอย่าไปยุ่ง อันเนี้ยเรารู้หรือยังว่าเป็นใคร
อืมเอาคิดว่ามันน่าจะมีผลกับ ตรงจุดที่เราจะไปต่อไปอ่ะพี่เจ
อ่าฮะ
เพราะว่าคิดว่าอันนั้นน่าจะแรงค่อน
อืม
อ่า
ข้างแรงเลยทีเดียว
ครับผมและในส่วนของเปรตที่เราเจอล่ะในพื้นที่
เยอะมาก
โอ้เยอะเยอะที่นี่เป็นที่ที่ผมเยอะ
อ่าฮะ
อืม
มาก
พื้นที่มันมี
เยอะมาก
แบบนั้น
อืม
อ่าฮะ
ดั้งเดิม
อืม
ดั้งเดิมเรื่องเปรตที่อยู่บริเวณแถวนี้มีใครเคยพูดถึงเรื่องเปรตไหม
เคยพี่
มีนะ
แฟนเคยเห็น
อ่าเคยเห็นใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่ะคราวนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้น
อืม
ที่อาจารย์เต้บอกเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินคำหนึ่งที่บอกว่า ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรม ถ้าคุณไม่ทำผิดทำบาป หรือทำกรรมอะไรใดๆไว้ที่มันเป็นกรรมมิกรรมไม่ดี
อืมกำหนัก
กรรมหนักจะส่งผล กับคนที่อยู่ที่นี่
ใช่ ใช่
โดยเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ผมถามคุณพาเนาะ เคยทำกรรมไหมครับ เคยทำผิดไหมไหม
เคย เคยพี่
อ่าเคยทำผิดอย่างที่เราบอกไปนะ น้องล่ะ
ก็เคยเหมือนกันพี่
เคยเนาะ และที่บ้านเนี่ยเอาที่คุณพารู้แล้วกัน ทุกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย ทำไหมคิดว่า
ทำพี่ ทำ
คนดูกำลังบอกอยู่นะว่าใครก็เคยทำกรรมทั้งนั้นแหละ
ใช่
แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าแยกคนละอย่างกับกรรมที่คุณกำลังแบบว่ามันเป็นเรื่องคิดอยู่
คิดอยู่
แต่ผมรู้กันแต่ผมไม่อาจพูดได้
อืม ใช่
แต่ผมบอกว่าสิ่งที่คุณพากำลังพูดมาให้เราฟัง อันเนี้ยถือว่าเป็นวิทยาทานนะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น คนที่ยอมรับว่าเคยทำผิดมา มีอะไรบางอย่าง ที่คุณบอกจะช่วยอะไรบางอย่าง
เขาเรียกว่าทั้งโลกทิพย์และโลกปัจจุบันเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอย่างมนุษย์เนี้ยอ่ะคุณถูกจับเสร็จปุ๊บคุณยอมรับในชั้นศาลหรือยอมรับในตำรวจ
อ่า อืม
คุณก็ต้องถูกลงโทษถูกต้องปะอย่างเช่นสมมติคุณต้องเข้าเรือนจำขังแปดใดๆแต่สุดท้ายแล้วอะระยะเวลาในการถูกลงโทษอะ
อ่า อ่า อ่า
มันก็จะน้อยลงไป
ครับ
อ่ะ
ที่เรียกว่าเหมือนลดโทษกึ่งหนึ่งอะไรอย่าง
อ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือในโลกมนุษย์
เงี้ย
ครับ
แต่ในโลกวิญญาณเนี่ย
อ่า
เขาก็ทำคล้ายๆกับโลกมนุษย์
ครับ
แต่ว่ากรรมในโลกวิญญาณจะหนักกว่า
อืม
ถ้าวันนี้ คุณยังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง
อืมฮึ
แต่เมื่อไหร่ที่วันนี้คุณได้เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองคุณภาวนาตัวเองว่านั่นคือธรรมทาน
ครับ อืม
และคุณเปลี่ยนจาก ที่เคยทำอ่ะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
ครับ อืม
มันกรรมตรงนั้นอ่ะยังส่งผลอยู่นะ
ครับ
ยังไงคุณก็ต้องถูกลงโทษ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็จะลดโทษให้มันสั้นลงไปเรื่อยๆ
อืมฮึ
สั้นลงไปเรื่อยๆสั้นลงไปเรื่อยๆคล้ายๆก็ที่เขาพูดว่าจากหนักกลายเป็นเบาจากเบากลายเป็นไม่ดีไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า คุณจำได้ไหมคุณพา ปีหนึ่ง ปีสอง แล้วคุณไปรอดปีที่
สี่
สี่ ปีที่สี่คุณทำอะไรไว้
พาไปบวชชีพราหมณ์พี่
ปีที่ห้าคุณทำอะไรไว้
ทำบุญบ้านพี่
แต่ปีที่หกคุณไม่ได้ทำอะไร
ใช่
หลังจากเนี้ยคุณอาจจะไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ เพียงแค่คุณหยุดกรรมไม่ดี เท่านั้นเอง
และพยายามทำกรรมดี
และพยายามทำกรรมดีเข้าไว้
กรรมดีอ่ะมันง่ายมากเลย
อืม
ในมันมีแค่สามอย่างที่แอร์ย้ำเตือนทุกๆ อี พีเพราะว่าเนี่ยมันคือแก่นแท้ของมนุษย์
ครับ อืม
ก็คือทานศีลภาวนา
ครับ
ถ้าคุณมีสามสิ่งนี้ไม่ ไม่บริบูรณ์เนี่ย
อืม
การที่คุณจะ เปลี่ยนใดๆในชีวิตจากที่เคยทำไม่ดีแล้วกันเนาะเป็นอันเนี้ย
ครับ อืม
มันจะค่อนข้างเหนื่อยและยากแล้วมันก็จะมีอุปสรรคพอมีอุปสรรคเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณรู้สึกเลยคือกูทำทำไมวะ
อ่าฮะ
นู่นนี่นั่นทำไมวะ
อือฮึ
ทั้งๆจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยาก เพราะว่า คุณมัวแต่มองสิ่งที่คุณคุ้นชินอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันมันมันชินไปแล้วแต่พอสิ่งเนี้ยที่มันเป็นแก่นแท้ของมนุษย์อ่ะมันยากเพราะว่าคุณไม่เคยคิดที่จะทำกับมันแค่นั้นเอง
อืม อืมฮึ วิธีแก้ก่อนนะ เอาวิธีแก้ของบ้านหลังนี้ก่อน จานเต้ เดี๋ยวจะมีเรื่องของชัยภูมิมีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้า ผมไม่ค่อยเน้นทุบเนาะ
อืม
บ้านเราเราก็สร้างมา
ผมเน้นรื้อทิ้งหมดเลย
รื้อ รื้อใหม่สร้างใหม่ ควรจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> อ่าฮะ
ก็อย่างที่บอกครับคือ มันเปลี่ยนแปลงคงยากแต่เราก็ปรับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
เอ่อถ้าตรงนี้ประตูบ้านเนี้ยมันย้ายลำบากอยู่แล้ว
อืม
เอ่อผมแนะนำว่าเคลียร์ข้างหน้าเนี่ยให้โล่งไปเลย
อืมโอ้โห
นะครับตรงตรง
ไปไว้ไหนวะเนี่ย
ตรงตู้ยงตู้เย็นเนี่ย
หมดนี่
นะครับพยายามชิดซ้ายชิดขวาให้ข้างหน้าโล่ง
อ่า
นะครับแล้วคราวนี้ถ้าให้ดีเราก็ติดโคมไฟหรือดวงไฟ
อืม
อ่าที่มีลักษณะสีส้มสีแดงอยู่ข้างหน้าเพื่อสลายพลังงานที่เสียตอนกลางคืน
อืม
ตรงเนี้ยลงไปมันก็จะดีขึ้น
อืม
แล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่ต้องไปสนว่าเฮ้ยทิศธาตุนี้อาจารย์บอกเป็นธาตุไม้นู่นนี่นั่นมันเสียเราแก้เราไม่ได้ต้องการที่จะ ทำบ้านใหม่
ครับ
นะครับคือแก้พลังงานนี้ให้ได้
อืม
นะครับเพื่อที่มันจะเสริมบ้านเนี่ยให้ดีขึ้น
ครับ
แค่เฉพาะตรงประตูอะค่ะ
เออเนี่ยครับเคลียร์ตรงเนี้ย
หน้าบ้านเลยเคลียร์
หิ้งเฮิ่งทุกอย่างเนี้ยให้ให้โล่งหมดเลย
เนี่ย โล่ง
แล้วก็ข้างหน้าถ้าเจาะเป็นช่องลมได้ก็เจาะให้ลมเข้า
ครับ
นะครับแล้วเราก็เอาโคมไฟติดหัวท้าย
อ่าคือไฟเนี่ย
บ้าน
อันเนี้ยสีขาว
เนี่ย
เราเปลี่ยนเป็นสี
อ่ะ
warm
ใช่
นะ ไม่ใช่สี warm white นะ เอา warm เลย
warm เลยสีส้มแบบ
ถ้าติดแดงไม่ได้ก็ warm เอา
คราวนี้ส่วนของน้องชายเอ่อผมให้เป็นสองกรณีแล้วกันแต่ว่าผมด้วยความด้วยความที่เราดูดวงเนอะผมผมขอไม่บอกหมดละกันแล้วแต่แล้วแต่บุญกุศลของเขาคือครูบาอาจารย์เขาไม่ให้บอกเลยแต่อันนี้ผมถือว่ามนุษย์ผมช่วยกันประตูตรงเนี้ยปิดไม่ให้เข้าทางนี้
ประตูที่อยู่ตอนนี้เหรอพี่จ้ะ
อ่าประตูตรงเนี้ยทางด้านทิศใต้เนี่ยให้ปิดแล้วให้ไปเปิดประตูทางด้านทิศตะวันตกริมสุดฝั่งนู้น
จ้ะ
แทนนะครับนอนในตำแหน่งเดิมได้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนจะทำกุศลอย่างอื่นจะบวชถือศีลมังสวิรัติแล้วแต่เขาแล้วแต่บุญกุศลของเขาถ้านอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่รู้
อือฮึ
ผมพูดได้แค่นี้
อ่าโอเค
อืม
ในส่วนของคุณออฟทำอะไรครับ
ออฟออฟจะเสริมพี่แอร์นิดนึงเนาะตอนที่พี่แอร์พูดเรื่องอ่าสารภาพเนาะ
อืม อืม
คือมันมันมันไม่ใช่สัตว์ต้องบอกว่าอย่าเข้าใจผิดคือมันไม่ใช่การสารภาพบาปแล้วเราจะรับโทษกึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
ทุกกรณี
อืมอืม
คือทางโลกของวิญญาณมันมันไม่ได้ลดแบบว่า
หวบไม่ไม่ไม่ใช่
เป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นไม่ใช่
อืม
คือมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองทำผิดเนี่ยให้กลายเป็นบุญ
อืม
ด้วยการทำอะไรบุญด้วยการทำทานทานคืออะไรทานก็คือวิทยาทานแล้วก็ธรรมทาน
ครับ อืม
คือให้ความรู้เป็นทานแล้วก็ให้ธรรมะเป็นทาน
อืม ครับ
มันก็จะทำให้บุญเนี้ยมันก้าวต่อไป
อือฮึ
แล้วกรรมอ่ะส่วนนั้นมันก็ยังอยู่แค่มันไม่ได้หมุนตามไปแค่นั้นเอง
ครับ อือฮึ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงอยู่ในอย่างที่พี่แอร์บอกว่าอยู่ในขังแปดใช้เวลาช่วงเวลาสั้นหน่อย
อือฮึ
แค่นั้นเองคือมันไม่ใช่การสารภาพบาปแล้วลดทอนลงไปอย่างนี้
อือฮึอือฮึ
อันนี้ขอเสริมอีกนิดนึง
ครับ
อืม
ถ้าเป็นวิธีของเขาอะภาพที่เห็นนะเนาะหนึ่งคุณต้องคุณต้องเลิกกับสิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่ใดๆสอง
อืม
คุณ ต้องไปกวาด ทำความสะอาด สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือวัดใดๆที่คุณนับถือทุกวัน
อืม
อันนี้ส่วนตัวเขานะ เพื่อชดใช้
ประมาณนี้
ที่เห็นนะ
อ่าฮะ
ส่วนน้องเขาเนี่ย ที่เห็นนะ พี่เต้พูดถูกมันมีภาพเดียวเลย บวชต่ำไม่ต่ำกว่าพรรษาเลยนะ
อ่าฮะ โอ้ยทำมาหากินลูกเต้าอีกเมียอีก
ช่วยไม่ได้
อืมมันก็ต้อง
กรรมที่ทำมามันเยอะกว่านั้นอีกจะมาซีเรียสอะไรกับสามเดือน
คือถึงบอกว่ามัน คือถึงไม่อยากในวิธีนี้เพราะมันดูเป็นวิธีที่
ง่ายไป
ง่ายจัดจบเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่คนจะมองในแต่ละมุมเนาะแต่คือแบบว่า
อืม
มันก็ไม่เห็นวิธีไหนแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คือถ้าถ้าถ้าจะให้แนะนำก็คือเหมือน
ครับ
ก็พยายามเคลียร์ตัวเองเนาะ
อืม
มัน ถ้ายังไม่ บุญมันยังไม่ถึงกับการบวชครองผ้าเหลืองเลยเนี่ย
ครับ
ก็ไปก่อนเลยถือศีลเนกขัมมะไปก่อน
อืม
แต่ระหว่างเนี้ยก็คือต้องก็ต้องทำใจนะว่าเคราะห์นั้นหรือว่าวิบากกรรมนั้นอ่ะมันก็จะกระทบอยู่
อืม
อืมแค่เราไปเพิ่มบุญให้มันแบบ ให้หนีห่างออกไปเพื่อที่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราอาจจะมีบุญมากพอที่จะได้ครองผ้าเหลืองอีกครั้งหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เอางี้ละกันคือผมคิดอย่างนี้สิ่งที่คุณแอร์กำลังบอกกับคุณออฟบอกอาจารย์เต้บอกทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยคุณพาเขาหวังว่า น้องอ่ะจะต้องบวช
อืม
ผมไม่อยากหาวิธีเลี่ยงบาลีหรือเลี่ยงอะไรเลี่ยงอะไรต่างๆนานาคือถ้า
อืม
อยากหาย ปวดหัวก็ต้องกินยา
อืม
ถูกไหมเพราะนั้นเราต้องแก้ให้ถูกจุด ถ้าสมมติเขาอยากจะจบเรื่องนี้ผ่านไปและให้พ้นรอดไปได้เขาควรจะต้องบวช ด้วยใจ
อ่ะถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่าสิ่งสิ่งนี้ที่อาจารย์เต้ถึงขนาดพูดไม่ได้คุณอ๊อฟถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยมันพูดไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยผมว่ามันน่าจะร้ายแรงนะ
สุด
แรงครับเพราะว่าปกติผมผมดูดวงเนอะ
อืม
ผมจะบอกวิธีแก้แต่อันเนี้ยคือแบบ
อืม
ไม่
อืม
สั้นๆคำเดียว
อืม
ครูบาอาจารย์
เขาไม่อนุญาต
ไม่
อืมอ่ะเรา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 คงพูดได้แค่นี้ละกันเรื่องราวต่อจากนี้นะจะเป็นเรื่องของพื้นที่ตรงนี้แหละแต่จะถัดไปนั่นเป็นญาติของคุณพาถูกไหม
มัน อืม
ค่ะ
ซึ่งมีการเสียชีวิตไปจนถึงสี่คนด้วยกันแล้วพื้นที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ย
อันเนี้ยบันเทิง
ตกล่องทุกหลัง
เดี๋ยวแสดงว่าก็คือมีหลายหลังเหมือนกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อจากนี้นะฮะอ่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ขอขอบคุณ เอ เอ็ม เลต เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโด แคริเทคเสน่ห์รสเสน่ห์คุณอัสดาง
Lollipop หลิงหลิงช็อป เดล เอศักดาคมคเนศศิลป์อาร์ตแกลเลอรี่คอนกรีตทูโก
มังกี้ไดเรก แบร์วอชและอ้าปากค้างสตูดิโอครับ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะสัปดาห์หน้าจะไปรุยกันที่บ้านนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะติดตามกันให้ดีอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ